กรณีที่มีผู้วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมด้านลบของเด็กหญิงบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ทีมข่าวนิวทีวีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงจากคุณครูที่ใกล้ชิดรวมสองโรงเรียน โดยโรงเรียนแรกเป็นโรงเรียนอนุบาลที่เด็กหญิงเคยศึกษาในช่วงเวลาสั้นๆ และถูกพาดพิงว่ามีครูสอนให้ผู้ปกครองลงโทษเด็กด้วยวิธีการทรมาน
ตรงตรงนี้ไม่เกิดเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเราจะดูแลเด็กค่อนข้างใกล้ชิดมาก แล้วก็ทั้งในทุกเรื่องเนี่ยเด็กพร้อมหมดทั้งอุปกรณ์การเรียนเราจัดให้ แล้วก็อาหารนี่ก็จัดให้เต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ยังไม่เห็นพฤติกรรมเหล่านี้เลย ตรงนี้ไม่เห็นเลยนะคะ ตรงนี้ไม่เห็นถึงความก้าวร้าวที่น้องมีเลย เพราะว่าเธอมีความสุขมากนะกับการอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆมาโรงเรียนแรกๆก็จะมีบางคนที่เครียดเหมือนกัน ก็จะมีการอาเจียนเราก็ไม่เคยรังเกียจนะคะ เราก็ไม่เคยให้เด็กที่จะกลืนกินเข้าไป
หลังจากรับข้อเท็จจริงจากโรงเรียนแรก ทีมข่าวได้ลงพื้นที่โรงเรียนของเด็กหญิงที่กำลังศึกษาอยู่ ได้รับคำยืนยันจากคุณครูว่า พบร่องรอยการบอบช้ำตามร่างกายเด็กช่วงที่มาเรียนจริง
ครูยืนอยู่ แล้วครูก็ถามว่าอ้าวหนูโดนอะไรมาเขาถามว่าคุณแม่คุณแม่ตบปากถามแม่ตบเพราะอะไรหนูไม่เคี้ยวข้าวอ่ะเสร็จแล้วพอไม่เคี้ยวข้าวที่หลังหนูก็เคี้ยวข้าวสิคะลูกนะเอ่อคุณแม่ได้ไม่ตีหนูนะเขาบอกค่ะแม่ตบเนี่ยแรงไปนะมีรอยมามีรอยตรงนี้มานะอะไรอย่างนี้ก็บอกเขาเขาบอกว่าคือเขาอมข้าวเราไม่ค่อยเคี้ยวข้าวเขาก็เลยเป็นวิธีการของเขาในการลงโทษของเขานั่นแหละ
ทีมข่าวได้ข้อสรุปจากการลงพื้นที่ว่า จากข้อเท็จจริงมีการลงโทษเด็กจนเกิดบาดแผลขึ้น โดยเป็นที่สังเกตเห็นของครูทั้งโรงเรียน และเด็กไม่มีพฤติกรรมตามที่ถูกพาดพิงเอาไว้ในโลกโซเชียลมีเดีย ทั้งนี้การเสนอประเด็นเกี่ยวกับเด็ก ถือเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ โดยเฉพาะประเด็นปัญหาเรื่องสิทธิเด็กที่ทุกประเทศต้องเอาใจใส่ ซึ่งประเทศไทยมีกฎหมายหลัก คือพรบคุ้มครองเด็กที่มีข้อห้ามเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิเด็กในด้านต่างๆอย่างชัดเจนนอกจากนี้ประเทศไทยยังอยู่ในรัฐภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ดังนั้นสิ่งเลวร้ายที่เด็กหญิงกำลังประสบอยู่นี้ ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิอย่างรุนแรงทั้งร่างกายและจิตใจ กันตินันท์คลังสมบัติถ่ายภาพ ณชยานันท์ทองเนียม ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน